สวัสดีครับคุณผู้ชม สารสนเทศนะครับหมายถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับหรืออาจจะกล่าวได้ว่าสารสนเทศนั้นก็มาจากการนำข้อมูลไปผ่านระบบการคำนวณ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ รวมไปถึงการประมวลผลนะครับและมีการแปลความหมายออกมาเป็นข้อความที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตได้นั่นเองนะครับสารสนเทศที่ดีนะครับเราสามารถนำมาใช้เป็นการสร้างสรรค์ในการผลิตเป็นผลงาน หรือว่านำมาใช้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้ดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้รายการ KKU RESEARCH งานวิจัยมข.สู่สังคมนะครับจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับงานวิจัยที่มีชื่อว่าระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชนนั่นเอง ระบบสารสนเทศนี้จะมีความพิเศษอย่างไรต่อการนำไปใช้กับชุมชนไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ด้วยประสบการณ์จากการไปบรรยายให้กับองค์กรส่วนท้องถิ่นภายในประเทศ ของรองศาสตราจารย์ดร.ลำปางแม่นมาศอาจารย์ประจำสาขาวิชาสารสนเทศและการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้พบปัญหาที่คล้ายคลึงกัน คือเมื่อภารกิจของแต่ละองค์กรส่วนท้องถิ่นมีจำนวนมากขึ้นทำให้จัดเก็บข้อมูลได้ไม่เพียงพอ ซึ่งส่งผลต่อการบริหารจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพจึงเป็นแรงบันดาลใจให้นายเผด็จจินดา ดุษฎีบัณฑิตจากสาขาสารสนเทศศึกษา ในการสร้างงานวิจัยเรื่อง ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน ภายใต้การเป็นที่ปรึกษาของรองศาสตราจารย์ดร.ลำปางแม่นมาศ
คืองานวิจัยนี้เริ่มต้นจากโจทย์ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่ได้มีการกระจายอำนาจเนี่ย การกระจายอำนาจเนี่ยมีหลายด้านนะครับหลายภารกิจ แต่ละภารกิจเนี่ยท้องถิ่นที่ต้องรับมาดำเนินการโดยเฉพาะอบต.ซึ่งเป็นหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ภารกิจที่มากมายเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องใช้ข้อมูลหรือสารสนเทศอะไรบ้างที่จะใช้ในการบริหารจัดการเพื่อให้ภารกิจนั้นๆเนี่ย บรรลุวัตถุประสงค์ตามกฎหมายหรือตามการกระจายอำนาจเมื่อภารกิจมากสารสนเทศก็มากนะครับ การจะเก็บสารสนเทศมากๆให้อบต.หรือเทศบาลจัดเก็บก็เป็นความยุ่งยากงานวิจัยนี้จึงเกิดขึ้น
ขั้นตอนของการทำวิจัยนี้เริ่มขึ้นหลังจากที่ได้ศึกษากฎหมายอำนาจหน้าที่และภารกิจขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างครบถ้วนต่อการบริหารจัดการแล้วก็ได้นำภารกิจทั้งหมดมาวิเคราะห์โดยใช้หลักสารสนเทศหาตัวข้อมูลหลักหรือ Core Data ที่ใช้ในการผลิตสารสนเทศและพบว่ามีสารสนเทศมากกว่า 1,000 ตัวจาก100 กว่าเรื่องของภารกิจแต่มีข้อมูลหลักเพียง 44 ตัวเท่านั้นที่จำเป็นภายในโครงสร้างข้อมูล 4 ระบบใหญ่คือระบบประชากรและทรัพย์สิน ระบบเศรษฐกิจสังคม ระบบโครงสร้างพื้นฐาน และระบบท้องถิ่น หลังจากที่ทีมนักวิจัยได้ค้นพบตัวข้อมูลหลักแล้ว จึงได้มีการนำไปพัฒนาเขียนเป็นโปรแกรม ระบบสารสนเทศ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานประสานความร่วมมือ เพื่อการพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อลงพื้นที่เก็บข้อมูลจริง ลงในระบบสารสนเทศทั้งหมด 20 ตำบลใน 4 จังหวัด คือจังหวัดร้อยเอ็ด Khon Kaen กาฬสินธุ์ และมหาสารคาม
ระบบสารสนเทศของท้องถิ่นนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่เป็นระบบนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของเรานี่ยังขาดความรู้พอดีทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้เข้ามาเพื่อที่จะ มาใช้ข้อมูลสารสนเทศของตำบลทุ่งโป่ง ซึ่งเป็นตำบลต้นแบบเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ระบบสารสนเทศให้แก่ท้องถิ่นอีกหลายๆท้องถิ่นเรามาใช้ระบบสารสนเทศนะครับเราจะทราบข้อมูลต่างๆภายในตำบลของเราเช่นข้อมูลเกี่ยวกับระบบน้ำข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บภาษี ข้อมูลเกี่ยวกับถนนหนทางต่างๆนะครับจะทำให้เกิดการคล่องตัวในการทำงานการใช้ระบบสารสนเทศที่นำมานะครับ มีประโยชน์มากและก็คุ้มค่านะครับมันจะเป็นข้อมูลที่ละเอียดนะครับจะทำให้การทำงานนะครับของเจ้าหน้าที่นี่นะครับก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับผม
ความโดดเด่นหรือลักษณะพิเศษของระบบสารสนเทศนี้ คือมีความทันสมัย ครอบคลุม และสามารถผลิตสารสนเทศได้เป็นจำนวนมาก ในขณะที่มีการเก็บข้อมูลหลักแค่ 44 ตัวเท่านั้น โดยสามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อให้ได้สารสนเทศที่เพียงพอต่อภารกิจการบริหารและการพัฒนาชุมชน ทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างละเอียดครอบคลุม นอกจากนั้นยังสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ได้
หลักการทำงานของมันก็คือว่า เมื่อเราสำรวจข้อมูลหลักได้เนี่ยครับข้อมูลหลักเนี่ย จะมีแหล่งที่มาของข้อมูลอยู่2ส่วนครับส่วนหนึ่งมาจากข้อมูลที่ภาคราชการเนี่ยเก็บรวบรวมอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นข้อมูลประชากรข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงเข้ามาได้เลยแหล่งที่2ข้อมูลที่ต้องไปสำรวจเพิ่มเติม ที่ในภาครัฐในปัจจุบันยังไม่ได้มีการจัดเก็บมาก่อนเกี่ยวกับอาชีพรายได้นะครับการไปใช้บริการกิจการสาธารณะนะครับการไปเลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นพอได้ข้อมูลจาก2แหล่งเข้ามาแล้วเนี่ยครับก็จะเกิดการไหลเวียนของข้อมูลนะครับเกิดเป็นระบบสารสนเทศขึ้นมาแล้วในระบบก็เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งออนไลน์ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีคลาวด์นะครับ service ก็คือโปรแกรมสามารถวางไว้บนอินเทอร์เน็ตใช้งานที่ไหนก็ได้ แต่จะต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับในการเข้าถึงข้อมูลอันนี้ก็คือมาตรฐานของทางด้านสารสนเทศทางด้านความปลอดภัยแล้วก็ต้องมีระบบในเรื่องของการรักษาความเป็นส่วนตัวด้วยครับอันนี้มีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลนะครับแต่ส่วนข้อมูลที่เป็นสาธารณะเช่นข้อมูลถนนข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเหล่านี้อาจจะเปิดเผยได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพอได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับก็สามารถผลิตสารสนเทศออกมาตามความต้องการของท้องถิ่นได้แล้วครับ
จากความโดดเด่นของระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน ภายใต้ลิขสิทธิ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้กล่าวมานั้นทำให้ได้รับความสนใจจากหน่วยงานเอกชน เข้ามาขยายผล สร้างเป็นนวัตกรรมเกิดเป็นโปรแกรมสารสนเทศชุมชนสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สามารถใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟนได้
ความโดดเด่นของระบบนี้นะครับก็คืออบต.สามารถนำไปใช้งานได้ง่ายครับแล้วก็สามารถมี ข้อมูลพิกัดจุดต่างๆข้อมูลรูปภาพจุดต่างๆนะครับในตำบล คือมีความสะดวกสบายในการนำไปใช้ครับซึ่งในส่วนของบริษัทนะครับหยิบข้อมูลจากงานวิจัยดร.เผด็จ มาทำเป็นระบบเก็บข้อมูลเนี่ยครับที่ ครบทุกอย่าง 44 อย่างตามกฎหมายองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเอามาเขียนเป็นแอปแล้วก็นำไป หา partner ในที่ต่างๆขึ้นมาเพื่อช่วยให้บริษัทนี้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
เรื่องความปลอดภัยนะครับ คือเราได้เลือกใช้ Data Center ที่มีคุณภาพสูงนะครับ จาก การให้บริการ Cloud Computing ของบริษัท iNet ก็มีการรักษาความปลอดภัยที่สูง มีการเข้ารหัสข้อมูล มีการจัดเก็บเรื่องของสิทธิ์ การบันทึกการเข้าออกของระบบนะครับ รวมไปถึงการใช้ข้อมูล ถ้ามีการใช้งานที่มากเกินไปนะครับ หรือเข้าสู่ระบบที่ไม่ถูกต้อง ครับ ระบบก็จะมีการแจ้งเตือน
อบต.ที่สนใจนะครับก็มีติดต่อเข้ามาเยอะแล้วก็ตอนนี้สนใจเรื่องทำแผนที่ภาษีซึ่งแผนที่ภาษีในปัจจุบันเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยอบต.ไปเสียเงินใช้ปีหนึ่งหลายแสนครับซึ่งตัวโปรแกรมเนี้ยก็สามารถคำนวณภาษีได้เก็บข้อมูลทุกอย่างแล้วมาประเมินเป็นภาษีได้ซึ่งถูกมาก
ภารกิจอีกหนึ่งข้อสำคัญของการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัยนั้น ก็คือการสร้างต้นแบบงานวิจัย ซึ่งระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน คือผลงานที่ถูกนำมาต่อยอด เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยแท้จริง เกิดเป็นโปรแกรมสารสนเทศชุมชนสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เกิดประโยชน์ทั้งทางตรง และทางอ้อมสำหรับประชาชน และการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ตามความคาดหวังของผู้วิจัย
เราคาดหวังให้มีฐานข้อมูล ของประเทศครับที่มาจากระดับพื้นฐานชุมชน อันนี้เป็นแนวคิดของงานวิจัยที่เรียกว่า bottom up approach ก็คือเก็บข้อมูลจากฐานรากแล้วค่อยรวมขึ้นไปเป็นระดับชาติ เพราะถ้ามองดีๆทุกชุมชนเมื่อเก็บข้อมูลทุกชุมชนหรือทุกหมู่บ้านรวมกันมันก็คือทุกตำบล เก็บทุกจังหวัดก็รวมเป็นภูมิภาคและประเทศต่อไป แต่ความต่างก็คือว่าข้อมูลมันมาจากฐานรากข้อมูลตรงกับความเป็นจริงนะครับข้อมูลมากกว่าที่ระบบราชการในปัจจุบันจัดเก็บตามกระทรวงทบวงกรมถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกท้องถิ่นทั่วประเทศ ประเทศเราก็จะมีฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกันได้เป็นภาพรวมของประเทศทันทีและจะรู้ทันทีครับว่าวันนี้ ประชากรที่อยู่ในประเทศไทย อยู่ในแต่ละตำบลเนี่ยอยู่เท่าไหร่กันแน่นะครับการไหลเลื่อนของประชากรเป็นอย่างไรในแต่ละปีจะนำไปสู่การออกแบบเมืองนำไปสู่ของการทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนำไปสู่การทำแผนพัฒนาจังหวัดและนำไปสู่การทำแผนพัฒนาชาติต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับงานวิจัยในครั้งนี้นะครับนอกจากที่จะได้รับการประเมินจากคณะกรรมการสอบดุษฎีบัณฑิตนะครับให้อยู่ในระดับดีเยี่ยมแล้วนะครับยังเป็นผลงานวิจัยที่เรียกได้ว่าตอบสนองความต้องการใช้งานของท้องถิ่นได้อย่างดีและยังได้รับการส่งเสริมให้เป็นงานวิจัยสู่นวัตกรรมโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติอีกด้วยนะครับและยังเป็นจุดเริ่มต้นในการจุดประกายให้กับบริษัทเอกชนนำไปสร้างเป็นนวัตกรรมที่มีความทันสมัยน่าใช้งานนะครับซึ่งถ้าหากองค์กรหน่วยงานใดต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยในครั้งนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับผมอภิชัดมณีจักรและทีมงาน KKU RESEARCH งานวิจัยมข.สู่สังคมต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ